วันนี้จะพาทุกคนมาทำแกงส้มค่ะ มีปลาหนึ่งตัวค่ะ หั่นเรียบร้อย ไม่รู้จะทำอะไรดี มามาทำแกงส้มดีกว่านะคะ เราก็จะเอาอย่างนี้นะคะ เอาแบ่งไปทำต้มเพื่อที่จะเอา เอามา เอาเนื้อมันนะคะ เราจะเอาเนื้อที่จะเอามา แกะเอาเนื้อมาตำกับพริกแกงส้มนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาเท่านี้แหละ ไม่ต้องเอา อ่า เท่านี้พอนะคะ เอามาตำนะคะ อ่ะ อันนี้อีกนิดนึง อ่า นี่ เราเอานี้ต้ม เดี๋ยวเราจะเอานี้ทอดนะคะ เราจะมาทำแกงส้มกันนะคะ เราจะมาทอดปลานะคะ ก่อนที่ไม่ให้ปลาติดเราใส่ขิงลงไปนะคะ อ่า ใส่ขิงลงไปเลยนะคะ แล้วก็ ปลานี่ค่ะ ที่เหลือนี่ เราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ยังไม่ต้องคนนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ขิงนะคะ เนี่ยค่ะ ยังไม่ต้องคนนะคะ ค่ะ เราก็ทอดสุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ มาค่ะ เรามาตำพริกแกงนะคะ พริกแกงส้มกันนะคะ นี่ค่ะ นี่กระชายนะคะ อ่า กระชายใส่ลงไป กระชายใส่ลงไปนะคะ แล้วเราก็ ใส่ผงนัวนิดนึง ชูรส อ่า แล้วก็ ใส่เกลือสักหน่อยนึง นี่ ใส่เกลือนะคะ เกลือ แล้วก็ ตำ ตำตัวนี้ให้ละเอียดนะคะ ตำตัวนี้ให้ละเอียดก่อนนะคะ ใส่หอมแดงนะคะ แล้วก็ กะปิ แล้วเราก็จะใช้นี่แกงพริกแกง แบบนี้เลยค่ะ หนึ่งถุงนะคะ แกงสำเร็จรูป ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็ อ่า เนื้อปลานะคะ เนื้อปลาที่เราต้มนะคะ เอามาใส่ ปลาที่เราต้มนะคะ แล้วก็ แล้วก็มาตำ เอากลางออก ถ้า อาจจะใส่ซุปขนองไปสักหน่อยหนึ่งนะคะ ก้อนขนองไปนะคะ แค่นี้แหละค่ะ ได้พริกแกงส้มแล้ว ค่ะ แล้วก็ตักค่ะ ตักพริกแกงนะคะ นี่ แล้วก็มาใส่นี่หม้อน้ำเดิม แต่เราเติมน้ำลงไปอีกนิดนึงนะคะ นี่ อืม เลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ นี่นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมะขามค่ะ น้ำมะขาม น้ำมะขามเปียกนะคะ แล้วก็ใส่น้ำกระเทียมดอง นี่น้ำกระเทียมดองนะคะ กระเทียมดอง สักช้อนหนึ่ง ช้อนหน่อยหนึ่งอะ คือข้นดีแล้วนะคะ สำหรับสูตรป้านีนะคะ จะใส่น้ำ น้ำปลาร้านิดนึงนะคะ นี่นะคะ ใส่ไปนิดนึงนะคะ เราก็ชิมดูก่อนนะคะ อ่า เติมเกลือไปอีกนิดนึงนะคะ เติมเกลือไปนิดนึง แล้วก็ผักค่ะ ผักสารพัดผัก นี่นะคะ ไม่มีผักบุ้งค่ะ ไปหาดูแล้วไม่มีนะคะ ข้างตลาดแล้วค่ะ วันนี้ แกงส้ม ค่ะ เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ ผักเริ่มเปื่อยแล้วนะคะ ผักพวกนี้นะคะ แกงส้มจะต้องทิ้งไว้หนึ่งคืนนะถึงจะอร่อย นี่ แล้วก็ใส่ปลาที่เราทอดนะคะ นี่นะคะ อืม ปลาที่เราทอดไว้ แค่นี้แหละค่ะ แกงส้ม ใครจะมีผักอะไรก็ใส่นะคะ ใครใช้ผักเกษตรผักบุ้งนะคะ ใส่ได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบหวานก็เติมเพิ่มได้ ชอบเปรี้ยวก็เติมได้นะคะ ค่ะ แกงส้ม ข้าวสวยร้อนๆค่ะ เนื้อปลานะคะ นี่ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้านีด้วยนะคะ จ้า